ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคาร ของสัปดาห์ที่3เทศกาลธรรมดานะครับ ในบทอ่านที่1นั้น เราก็เห็นกษัตริย์ดาวิดและชาวอิสราเอลย้ายหีบของพระเจ้าหีบพระสัญญานะครับมาที่กรุงเยรูซาเล็ม ด้วยความโลดเต้นยินดี กษัตริย์ดาวิดคาดผ้าป่านผืนเดียวเต้นรำสุดกำลังต่อหน้าพระเจ้า มีการโห่ร้องและเป่าแตร ดาวิดทำให้เมืองนี้เป็นศูนย์กลางด้านศาสนาของพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า และ เป็นพระอาณาจักรของดาวิดในเวลานั้น และเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของประชากรของพระเป็นเจ้า ฉะนั้นเราจึงเห็นว่า ทุกสมัยนั้นมนุษย์เรา มีความจำเป็นที่จะต้องหา สิ่งยึดเหนี่ยวคนที่ยังไม่รู้จักพระเป็นเจ้าก็ยึดเหนี่ยวสิ่งที่เขาเชื่อว่าสามารถที่จะบันดาลชีวิตเขาให้ก้าวหน้าในเวลานี้และมีความสุขในโลกหน้านั้นนะครับ แต่พวกเราเองก็ไว้ใจในพระเป็นเจ้าว่าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่ได้เลือกสรรเราและให้เราเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ในพระอาณาจักรของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องโลดเต้นยินดีด้วยนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้นั้น เราเห็นพระเยซูเจ้าตรัสว่า คนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าก็เป็นพี่น้องชายหญิงของพระองค์ พี่น้องครับ ปกติเรา มนุษย์เนี่ยโยงความเป็นญาติกันทางฝ่ายสายโลหิต หรือก็ทางเกี่ยวดอง แต่เราเป็นญาติกับพระองค์ ทางใจ พระองค์ทำให้เราเป็นลูกของพระองค์ จึงทำให้คริสตชนทั่วโลกเป็นญาติของพระเยซูเจ้าได้ เราใช้นามสกุลเดียวกันก็คือคริสตชน ท่านเป็นใครเป็นคริสต์ อย่างเงี้ย มัน เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดและพวกเราเองก็ตระหนักว่าการเป็นลูกของพระเป็นเจ้าเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่ มีคุณค่ามากที่สุด เรา ต้องสำเนียกอยู่เสมอ ว่าเราไม่ใช่ใครอื่นเป็นลูกของพระเป็นเจ้า เป็นพี่เป็นน้องกัน ครับ เวลาที่ ชาวอเมริกันเคยถูกจับมาอยู่ประเทศอิหร่านเนี่ย 444 วัน พร้อมกับเพื่อนๆอีก 52 คน คราวนี้ก็ อยู่ที่นั่นในฐานะอยู่แบบลำบากมากลำบากใจเพราะไม่รู้ว่าเขาจะฆ่าเมื่อไหร่เนี่ยนะ แต่ท่านก็ได้พบกับ ความ บรรเทาใจเมื่ออ่านบทเพลงสดุดีบอกว่า ข้าแต่พระเจ้าโปรดทำตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิด โปรดทำสิ่งที่พระองค์เห็นว่าถูกเห็นว่าสมควร พระองค์เป็น ผู้ปั้นหม้อ แล้วก็ลูกเองก็เป็น ดินเหนียว กรุณาขอพระองค์โปรด ปั้นลูก และทำให้ลูก เป็นอย่างที่พระองค์ปรารถนาด้วยเถิด ประโยคนี้เลยทำให้คนที่ อยู่ในคุกของอิหร่าน 444 วัน 444 วันเนี่ยและก็ไม่รู้วันเวลาว่าจะ มีโอกาสตายเมื่อไหร่เนี่ยแต่เขาก็ได้รับความบรรเทาใจ และเวลาที่เขาออกมาแล้วเขาก็บอกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฉัน ดำรงชีวิตของตนเองด้วยพระวาจาของพระเป็นเจ้าประโยคนี้ ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ Chamnien สันติสุขนิรันดร์